บ้านหนองสองห้องนะครับ ภาครัฐเพิ่นก็เอาม้งมาอยู่รวมปนกับพี่น้องคนลาวนั่นแหละครับ มาสอดส่องเบิ่งแยงกันละกัน <laughs> มันจะถือว่าบุญมาเว้น
อบอุ่น
ก็คือเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับ ไม่ให้อยู่โดดๆนะครับ ชนเผ่าม้งนะ ก็อย่างที่เรารับรู้กันนะครับ เกิดจากการสอดแทรกเข้ามาของพวกประเทศมหาอำนาจนี่ก็ ชนเผ่าม้งนี่แหละครับ หนักๆสุด ก็เลยต้องดูแลหนักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ นะทุกคนกลายเป็น โอ้บ่ต่างกันเนาะ
อืมคน happy แล้ว
ประเพณีลาวกับ สงกรานต์กูก็เล่นสงกรานต์
อืม
เขาวัดกับเขาได้โมงห่าสมือนี่ใส่ชุดมาแล้วบ่บักงาม
เข้าแล้ว
คือสาวม้งเขาสวยอยู่แล้วไงพอแต่งชุดลาวนี่ก็งามครับ บุญธาตุหลวงก็มาทำบุญนะครับ ออกพรรษาก็มาเหมือนกันครับ หนองสองห้อง หนองสองห้องท่าดินแดงนะครับเมืองไซธานี
ใช่
นี่นะครับ
ตอนนี้ก็ฮอดที่ เขตบ้านหนองสองห้องแล้วล่ะพี่น้อง เนี่ย มีตลาดมีอิหยังจบเจือได้เขตนี้นะ
เนี่ยขายโลงศพม้ง
เออ
โลงศพม้ง
แต่งกายอยู่เนาะ แต่งกายแต่งหยังอยู่
ก็เบิ่งเฮือนก็ฮู้ละ ว่า
เงินดั้งเดิมแบบต้องขวมเมืองที่
เฮือนแบบม้งก็มีนะครับ แต่ว่าอยู่ด้วยกันปนกันนะครับ โอ้มันเป็น เมืองน้อยต้นนี่เนาะมีตลาด
โอ้ยชุมชนใหญ่เลย
ชุมชนใหญ่เลยเนี่ยโอ้ เริ่มเห็นมีสาวม้งละ นางเฟืองขายเครื่องทั่วไปไฟฟ้าโอ้มีตลาดน้อยนะ
โอ้กำลังเตรียมตัวไปเดินกิมเฉียงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวว่าคำกายไปข้างหน้ากันเนาะไปเบิ่ง
เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองก่อน
เขตตลาดไว้หยังก็
โอ้หิวข้าวดีกว่าเนี่ยอะไร กินข้าวก่อนบ่
ผู้ใด ผู้ใดหิวข้าว
ซื้อของกินก่อนก็ได้ตัวถ้าเป็นตลาดเนี่ย
เจ้าวะ
โอ้นี่
หิวอีกละ ไก่ตัวล้วนๆตัวนี้นะ
ไก่ซื้อไก่ไปต้มบ่
ต้มไก่นางลกคุณอยู่นั่น้เนาะ
โอ สามโมง
ควดควดควดอยู่ครับ ไปซื้อเป็นข้ามบักเด้อพี่น้องเด้อข้ามไปท่าดินแดง แต่มื้อนี้เรา
อันนี้น้องสองห้อง
น้องสองห้องแล้ว
ฟังพุ่นท่าดินแดงท่าดินแดงอยู่ฟังพุ่นอยู่เมืองปากงึมเนาะ
เออ เมือง บ่แม่นที่ไชยธานีติบ่
แม่นบ่
อืม
ใช่อันนี้มันกวมสองฝั่งเลยตัวนี้เนาะ
กวางแล้ว
โอ้มันกวางใหญ่อีหลีเนาะ
นี่ตลาดหนองสองห้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ ท่าบักนั่นเองนะพี่น้องแล้วจึงไปเบิ่งงานอยู่กินเจียง
ไปเกี่ยวสาวแคมเมือง
ไปเกี่ยวกันบัดหนึ่งจักท่อนหนึ่ง
จักหน่อยหนึ่ง
ตัวน้อยๆหน้าตาขาวๆแล้วแม่นนะพี่น้อง ป้อมๆนี่แม่น ผู้สาวม้งนี่นะ น่าฮักน่าฮัก ท่าดินแดงท่าดินแดงบ่นั่นดอกเขาจัดอยู่พี่
ท่าดินแดงมันบ้านลาว
อ่าเขาจัดอยู่พี่
แม่นบ่ ฝั่งนั้นเป็นบ้านเก่าได้ท่าดินแดงอ่ะแต่ฝั่งนี้น่าที่เป็นม้งมาอยู่
ท่าดินแดงนานั่น นาเถนะเอ้ย
อันนี้ว่าข้ามไปน้ำนี่ยังโยลปานะ ว่าเป็นน้ำกัดที่น้ำอย่างไงน้ำเปลี่ยน
น้ำเปลี่ยนมา บ่นั่นต่างหาก
พอแล้วร้านตำแซ่บ
แคบเงือบ
แคมเงิมโอ้โหผู้สาวกำลังมาแล้วพุ่นนะลังใส่ลาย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 มาแล้ว
กินต่ำได้บ่ฮะนะ จอดเทิงนี้ก่อนมันขึ้นยาก
ก็ฝั่งโน้นคือท่าดินแดงนะครับ ฝั่งนี้หนองสองห้อง ข้ามบักนะครับยังไม่มีขัวนะแต่ว่าเห็นว่าเขาจะสร้างขัวตรงนี้นะครับ เห็นมีคนเขาคุยกันนะ ข้างหน้าก็คือน้ำงึมนะครับ แม่น้ำสำคัญสายหนึ่งของประเทศลาวนะครับ อันนี้ก็ยังมี ข้ามบักกันอยู่นะแล้วก็โน่นนะฮะเขากำลังข้ามมา เล่นงานนี่แหละครับมาเที่ยวงานกินเจียงนี่แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารแต่ว่าเข้าไปถ่ายข้างบนไม่ได้เพราะว่ามัน ติดเพลงลิขสิทธิ์นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับ สายน้ำเงิมผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับบริเวณนี้นะ ท่าดินแดงนี่เป็นบ้านใหญ่นะเป็นหมู่บ้านใหญ่มากเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ เห็นว่าท่าดินแดงก็ขึ้นกับเมืองไซธานี จริงหรือเปล่าไม่รู้ก็ถามมาก่อน อันนี้คือท่าบักนะครับ ยังได้บรรยากาศข้ามฟากแบบนี้อยู่นะแต่ว่าถ้าเขาทำขัวเขาจะทำขัวตรงนี้นะฮะก็ ทีนี้ก็การข้ามก็แบบบักก็จะหายไป สรุปว่าเป็นเมืองไซธานีอยู่นะครับฝั่งโน้นนะฮะ ก็ข้ามบักมาแล้วนะครับก็ยังได้เห็นอยู่นะครับ คือเนื่องจาก สายน้ำงึมเนี่ยมันกว้างใหญ่นะเอ้ยมันพูดผิดมันยาวนะครับ มันไหลผ่านมาเนี่ยดังนั้นจะสร้างขัวแบบ สักขัวหนึ่งเนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะนะครับ จะสร้างเนี่ย ดังนั้นมันจึงมีอยู่ที่ท่าง่อนมีอยู่ที่ปากกระยุง ปากกระยุงก็เป็นขัวเอกชนด้วยนะครับมีอยู่ที่ท่าลาดนะครับ แล้วก็มีอยู่ที่บ้านให้เนี่ยปากงึมนะเมืองปากงึมนะครับจะสร้างอีกเยอะก็ไม่ได้นะ งบประมาณมันเยอะนะครับต้องค่อยเป็นค่อยๆไป นี่ก็มานะครับรอข้ามฟาก ก็สรุปว่าทางท่าดินแดงหนองสองห้องนี่ก็คือบ้านม้งผสมกับลาวปะปนกันนะครับ ดังนั้นก็ จึงมีประเพณีกินเจียงอยู่นะครับ ของม้งนะครับ แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์ก็เป็นของลาวนะครับ ก็ต้องอยู่ปะปนกันนะครับ ให้อยู่โดดเดี่ยวไม่ได้นะครับ <laughs> มันเป็นเรื่องของความมั่นคง เป็นแบบนี้ทั่วลาวนะครับ ทางรัฐบาลเพิ่นจะเอามาไว้ปะปนกับชนเผ่าอื่นๆนะ ชนเผ่าขมุ ชนเผ่าลาว ชนเผ่ากึมมุ อยู่กับลาวลุ่มนะครับ โอ้ เต็มเลยนะ จริงๆ ผมว่าเรือข้ามฟากแบบนี้ แพข้ามฟากแบบนี้ผมก็นั่งบ่อยเหมือนกันนะ แล้วก็เสียว <laughs> เสียวๆ ดีนะครับ แต่เอาจริงๆ แล้วมันถ้าเทียบกับเรือเป็นลำนะ ผมว่าแบบนี้มันจะปลอดภัยกว่านะ มันเป็นแพนะ มันไม่ได้จมง่ายๆ นะครับ แต่เรือเป็นลำนะมันจะมีโอกาสคว่ำนะครับ เด็กๆ ก็มาจากงานนะครับ คือฝั่งโน้นเนี่ย มันถัดไปเนี่ย มันจะเป็นภูเขาควายนะ บรรยากาศมันจะดีมากเลยนะครับ เมืองด่านซ้างมีไซนะ เมืองใหม่นะครับ เขาจะเอาฝั่งโน้นเป็นเมืองใหม่นะครับ เป็นเมืองด่านซ้างมีไซนะฮะ ผมว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันจะกลายพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลย เพราะมันอยู่แบบ ภูเขามันสวยอะ ภูเขาควายนะครับ แต่ว่าปัญหาคือจะสร้างทางไป สร้างทางเนี่ยให้ดีๆ เนี่ย ต้องใช้งบประมาณหน่อยนะครับ ต้องรอดูนะครับ ข้ามมาแล้ว การขับแพนี่ต้องเก่งเหมือนกันนะ ขับ ก็จะถึงแล้วครับ ส่วนหนึ่งก็พี่น้องม้งข้ามมาเที่ยวงานฝั่งนี้นะครับ งานหน่อเปเจ้าเนี่ยจัดอยู่ที่หนองสองห้องนะครับ เรียบร้อย ก็มาแล้ว โอ้โหบรรทุกได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่ฝุ่นจะไงง่องหน่อยนะครับ บรรทุกเยอะเหมือนกันนะ ผู้สาวก็มา กินเจียงนะดูสาวมา ทั้งสาวและไม่สาวนะครับ โอ้นี่ขึ้นได้เหรอเนี่ย รถถีบไฟฟ้า รถถีบไฟฟ้ามันขึ้นมอไม่ได้นะขึ้นชันเนี่ย โอ้ไปได้เฉยเลยมันแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ โอ้นี่เขาพากันจะไปเที่ยวงานนะครับ <laughs> ขึ้นบ่ได้เต้ วังกี้นั่นสาวน้อยนั่นขึ้นได้เฉยเลยรถถีบนะ โธ่ นะครับมา ไปเที่ยวงาน <laughs> ก็ยังใช้บักอยู่นะครับ อันนี้สาวน้อยสาวขึ้นใหม่สามสาวนะครับก็ไปเที่ยวงานมา ก็ ใครที่แบบว่าอยากจะไปเที่ยวที่แบบงานใหญ่ๆหน่อยก็ต้องไปที่ซัมเกต หลัก52แล้วก็ที่ใหญ่สุดก็ต้องเป็นที่เชียงขวางนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบในหมู่บ้านในชุมชนที่อยู่ใกล้ๆก็เอาเนี่ยนะฮะ มีเวิร์นคำก็มีหนองสองห้องก็มีนะครับเท่าที่ผม สืบทราบมานะแล้วก็อีกหลายหมู่บ้านนะครับ ก็ นครหลวงเวียงจันทน์นี่จึงมีหมู่บ้านม้งนี่โอ้หลายสิบหมู่บ้านแล้วครับดูแล้วนาทรายทองนี่ก็มีนะครับ เมืองไซธานีนี่ก็เยอะนะครับ เพิ่นก็มาจากงานนะครับ มาบ้านหนองสองห้องต้องหาตุนก่อนโอ้เป็นตาแซ่บขนาดเลยปิ้งไก่ ปิ้งไก่ตัวเท่าไหร่นี่
130,000
130,000โอ้คักเนาะ
ปิ้งเป็ดได้บัดนี้
ปิ้งเป็ด 110,000
140,000กับ 130,000
ปิ้งเป็ด 110,000
โอ้ 110,000
แสนกับ10,000จริงปิ้งปลาเด้ผู้สาว
ตัวใหญ่ 80ตัวน้อย 75
ตัวน้อย75
มีตำบักฮงบ่นี่
มี
อ่ะกินนี่ละเฮามื้อนี้บ้านหนองสองห้องเนาะ สิกินนี่ได้
อ๋อกินนี่เหรอ
กินนี่ละจ้ะ กินนี่ได้ กินนี่กินนี่กินนี่
นี่เลยคันรถเข้าในก็ได้
เพิ่นขายช่วยกันนะ อันสองห้อง วันนี้กินปิ้งปลาครับ ก็ลักษณะบ้านหนองสองห้องนะครับก็มีตลาดน้อยมีชุมชนการค้านะครับมีร้านขายวัสดุก่อสร้างร้านอาหารนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> สาวน้อยไป <laughs> ร้านขายเสื้อผ้านี่แบบอยู่เนี่ยแบบโอ้เหนื่อยแทนนั่นเนี่ยขี้ฝุ่นเยอะนะครับ ขี้ฝุ่นไงง่องเลย สามแยกนะครับ หนองสองห้อง มีโอกาสเติบโตได้พอสมควรนะถ้ามีขัวข้ามนี่นะฮะ บ้านหนองสองห้องนี่นะ ทางเข้า งานกินเจียงหนองสองห้องนะครับ โอ้รถจักรเยอะ อันนี้สาวน้อยม้ง รถจักรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าคนมาร่วมงานก็พอสมควรนะเนี่ย แต่ทำไมมันมิดจังเลยเนี่ย เงียบมาก อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย เพิ่งจะเห็นนะฮะ อยู่ในสังคมลาวก็ต้องแบบนี้ ม้งลาวนะครับ มีการขายเครื่องราง คืองานที่หนองสองห้องนี้น่าจะแบบบ้านๆนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากซัมเกตแตกต่างจาก หลัก52หรือว่าแตกต่างจากเชียงขวางนะครับ เป็นม้งในพื้นที่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมาโอ้คนเยอะอยู่นะ เอ้ยคนเยอะอยู่นะฮะเนี่ย อ๋อเยอะอยู่นะฮะ อ๋อเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ อ๋อนี่สาว โอ้เยอะครับสวย สวยเลยอ่ะ ผู้สาวมาจากบ้านใดเจ้า มาจากบ้านใดกันเนี่ย ขอคุยจังหน่อยนะฮะท่าดินแดงท่าดินแดงเบิดเลยบ่ โอ้เดี๋ยวสาวท่าดินแดงนะครับ5 คนสวยทั้งนั้นเลย <laughs> โอเค สาวม้งท่าดินแดงนะครับฝั่งโน้นนะครับ งานแบบนี้อาจจะขยะจะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูเขาโยนหมากคอนกันนะครับ บริเวณนี้เขาโยนหมากคอนกันนะครับ ก็บอกต้องโยนอ่ะไม่โยนไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ บางทีก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของการหาคู่อย่างสักทีเดียวนะครับแต่หมายถึงว่าเป็นการโยน เอาเคล็ดเอาฮีดอะไรประมาณอย่างนั้นนะ โอ้นี่สวยนะ สวยมากเลยเนี่ย น่ารักดีนะฮะ ก็โอ้คนมาเยอะเหมือนกันนะครับ ที่สองหนองสองห้องนี่นะ ถือว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ โอ้แต่งตัวสวยมากเลยนะ
นี่ก็เลยย่างนะ
ใส่ กะลียางมันสิมาทุกงานเลยติ
<laughs> งานได้กับบัวเรือนะ
สบายดีสาวน้อย
โดยสบายดี
สาวน้อยซื้ออย่างเจ้า
ซื้อหนูดี
เฮ้
หนูดี
หนูดีเอาคือซื้อเป็นลาว
โดย เอ่อ
ก็หยอกก็หยอก
คนลาวหลาย
เป็นสาวบ้านใดเจ้า
เป็นสาวบ้านนี้แหละ
ด้านน้องสองห้องเขานี่
โดย
โอ้ผู้สาวคนงามงามได้จักปีละเจ้า
16 ปี
สาวน้อยอยู่เนาะกำลังสิพัฒนาเป็นสาวใหญ่ละ16 ปี เว้ามงได้บ่
ก็ได้
เว้าให้ฟังแหน่จักหน่อยจักคำ
เดี๋ยวช่องกูรุ่มไปฮูหนูดีอ่ะ
อยู่บ้านหนองสองห้องเนาะ
โดย
หนองสองห้องเมืองไซธานีนะเอ้ยงามขนาดเลย
โดย
เอามาเป็นชุดแก๊งเดียวกันนะครับหนุ่มสาวบ่าวสาวบ้านนี้นะหน้าตาน่ารักเลยนะฮะ สวยเลยนะสองสาวเนี่ยสวยมากเลย สองสาวชื่ออย่างเจ้าขออนุญาตหนุ่มเด้อชื่ออย่างเจ้า <laughs> สาวน้อยชื่ออย่างลูก
เจีย
ฮะ
เจีย
สาวนี่ได้ลูก
ไรเจีย
สาวบ้านสองห้องนี่บ่
ฮะ
บ้านสองห้องนี่บ่ลูก บ้านอย่าง
หลักเก้า
โอ้หลัก19 <laughs> เอางาม นะเด็กๆยังเด็กๆอยู่เลยนะครับ เด็กอายุ 14-15 ปีนะ เพื่อนก็ยังเขินๆอยู่นะ <laughs> เพิ่งจะออกงานมาครั้งแรกแต่บ้านแถวๆนี้สาวๆสวยมากเลยอะ สาวม้งสวยมากเลยนะฮะโอ้บ้านสองห้องนี้นะ สวยมากเลยครับ แล้วที่สถานที่จัดงานก็ร่มรื่นดีนะครับ ต้นไม้เขาไม่ตัดทิ้งนะแล้วก็คนก็มาร่วมงานเรื่อยๆนะอุ้ย แล้วเด็กๆน่ารักดีอ่ะ เด็กม้งน่ารักดีอ่ะ เขาจะเขินเขาจะขี้อายหน่อยเพิ่งออกมางานครั้งแรกนะฮะ สามสาวเนี่ยไอ้อ้วนนี่อยากจะแบบอยากจะเปิดแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปเปิด แต่หน้าตาน่ารักทั้งสามคนเลยนะครับเขาเล่นสนุกของเขานะโยนหมากคอนนะครับ โอ้อันนี้หมอลำมง
เวทีศิลปะ
หมอลำมง
เวทีศิลปะ
อันนี้คือกิมเจียงของแท้นะ
original เลยเนี่ย
original นะต้องมีหมอลำมงนะ แต่สามสาวนี่น่ารักดีนะฮะ มัน original ดีนะครับ มันแบบว่าไอ้นั่นดีนะฮะ
ยังแบบดั้งเดิมอยู่
ดั้งเดิมนะดีนะครับ เป็นกินเจียงที่ดั้งเดิมนะฮะที่สองห้องเนี่ยนะเนี่ยน้องหมีน่ารักมากเลย <laughs> สาวม.7 คือในช่วงเนี้ยเขาจะไม่หยิ่งนะเขาจะให้สัมภาษณ์ได้นะครับ แล้วก็คุยได้นะครับ แต่ผมอะคือมาหาสาวม้งเป็นนางเอก ได้แล้วน้องดีสวยมาก พูดนะแกงสาวสวยอยู่โน่นนะเจอแล้วนะครับ
นี่เป็น เดินโยน นครเพิ่นนะพี่น้อง
ก็บริเวณที่โยนหมักคอนนะ
ผู้สาวยัง เข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้อง สาวน้อยสาว
เขาจะแต่งแบบชุดสวยนะครับ สวยงามเลย ก็ คือบางทีเขาก็จะดีไซน์เอง บางทีก็จะ เช่ามานะครับ ดูสวย ดูชุดเพื่อนเนี่ยสวย สุดเจ้านี่อันเฮ็ดเองบ่อุตส่าห์ นี่เป็นเอกลักษณ์งามขนาดเลย อันนี้นี่อันนี้เด อันนี้เฮ็ดเองบ่หรือว่าจังได หมวกนี่งามนะทรงแบบ เฮาปักเองบ่หรือว่าจังไดเนี่ยหมวก ของเจ้านี่ก็ปักเองบ่ผู้สาว หมวกเพิ่นน่ะ ปักด้นบ่ โอ้สุดงามนะฮะดูชุดแบบ ชุดเขาทำมาเพื่ออย่างการนี้โดยเฉพาะงาม นะฮะดูการดีไซน์ชุดเนี่ย บางทีก็จะแบบว่าเป็นกลุ่มของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ เนี่ยชุดเนี่ยดูดีเลยนะครับ ดูสวยเลยนะฮะ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะฮะที่ หนองสองห้องนี่นะ ดูแบบว่านั่นดีนะครับ ดู มันดู original ดีนะครับ ใช้ได้เลย สองสาวเจอแล้ว เจอคนที่จะสัมภาษณ์แล้วครับ เดี๋ยวรอให้เพิ่นจัดทรงผมก่อนสามสาว โอ้สามคน <laughs> อันนี้ก็สาวน้อยนะครับ
เพิ่นเขียนว่ากินเจียงคนงาม
แต่เพิ่นเปียผมอยู่ บังเอิญมาเจอสามสาวน้อยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้แต่หน้าเหมือนกันเลยสัมภาษณ์ก่อน เป็นพี่น้องกันบ่ลูกเนี่ย เป็นพี่น้องแท้ๆนี่บ่ โอ้ยสามใบเถานะฮะ ก็เลยมาจับขอเพิ่นสัมภาษณ์น่ารักทั้งสามสาวเลยชื่ออย่างนะลูก
ชื่อนายอง
แล้วนี่ได้ลูก
ราตรี คำ
เว้าดังๆหน่อยไหม
อานุ
เออโอเค เป็นสาวบ้านใดสาวม้งบ้านใด
บ้านหนองสองห้อง
น้องสองห้องนี่ โอ้สาวบ้านนี่ในงามหลายเนาะอ้วนเนาะ
งามงามสาวบ้านนี่งามเป็นพิเศษ
อ่ะ กาเป็นสาวม้งก็ต้องเว้าม้งได้แม่นบ่เอาทักทายม้งมาให้ FC ลุงฟังหน่อยอ่ะเว้าดังๆลูกม้งอยู่อเมริกาเขาเบิ่งหลายนะอ่ะเว้ามาเลยลูกอ่ะ
อ่ะ
เว้าลูก
<laughs>
อ่ะเว้ามาแล้วดังๆ <laughs> คือเขายังเด็กอยู่นะครับ อย่าอายุนาทีเท่าไหร่ลูกเนี่ย13 14นี่บ่14ยังเด็กอยู่นะครับเขาก็ยังเขินอยู่นะครับอ่ะโอเคลุงเอกขอบใจหลายๆนี่ก็สวยครับ
บ๊ายบายเด้อ
เดี๋ยวเราเล็งก่อนว่าเราจะสัมภาษณ์ได้ไหม โอ้มาสองห้องนี่มี สาวๆสวยเยอะมากเลยนะฮะ
ถือว่าอากาศดีพี่น้องวันนี้เนาะ อากาศดี ย่างเลาะ
แล้วนะฮะ เป็นย้ายสถานที่โยนหมักคอน <laughs> นะฮะ โอ้โห ที่หมักคอนนะฮะคนก็ทยอยมาก็มีมาเรื่อยๆนะครับทยอยมา สาวๆสวยนะ แล้วก็ สัมภาษณ์ได้นะครับ หน้าตาน่ารักดีนะ สาวม้งที่นี่นะฮะ กลับแล้วนะครับ โอ้ที่นี่โอเคเลยนะครับ
กำลังจะเดินทางกลับ
ถือว่าเป็นงานนอเปเจ้าที่ดูอบอุ่นอะ เสียงไม่ได้อึกระทึกคึกโครมนะครับ แล้วก็สาวๆที่สวย โอ้อยากย้อนอายุไปสัก20 ปีนะฮะ
พามาเลาะเป็นประมาณนี้แหละมาเลาะเป็นบรรยากาศที่
อยากย้อนอายุไปสัก20 ปีนะ
นอเปเจ้า
มีน้องคนหนึ่งบอกว่า อาอยากได้เมียม้งบ่อายังไม่เคยมีเมียบ่เลยน้องซอกให้ <laughs> ก็เลยพูดหยอกๆไปว่าเอาของามแบบเจ้าเด้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขำดี ก็พูดขำๆนะครับ
โชคดีนะพี่น้อง
<laughs> สี่สาวกำลังเดินทางกลับ อยู่บ้านใดเจ้า หลักสิบนี่ละบ่ สาวหลักสิบ มีแต่คนงามๆนะครับ หลักสิบนะครับหรือว่าหนองสองห้องนะ
ใส่เด้อพี่น้องเด้อย่อยองทรงเชียบ น้องพระเจ้า คืออยู่อ่ะ
มาผู้เดียวบ่กล้ามาเนี่ย
เออ
โอ้อายมาผู้เดียวป่านนี้สบายแล้ว
คือเขายองเล่นบ่
บ่ เห็นบอกเขาว่าเขาจะหาเมียมงให้อ่ะเห็นบ่
ให้ความหวังกัน ลมแรงๆนั้นเป็นดีใจเลยพี่น้อง
เห็นไหนความดันขึ้นดิ <laughs> ตื่นเต้นหลายความดันขึ้น
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นบ่ได้ขึ้นไปเองเนาะ
มันมีมารมาผจญอยู่ครับมารแบบมาให้เราเปิด ว่าเราไปคุยกับสาวม้งอยู่ไม่รู้มาตอนไหนก็ไม่รู้มาแอบข้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เปิดเองไม่กล้าครับก็เอาผมมาด้วย ก็ ทำให้รู้ว่าบริเวณนครหลวง Vientiane นี่ก็มีบ้านม้งอยู่หลายบ้านนะครับบ้านใหญ่ๆ
ข้อมูลจากผู้ใดว่ามึงดู
ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Google นะครับ
Google หรือมันเอาไปเองเด้อ Google นะ
มีคนโต ถ่าเข้มผลงานอยู่นะ โตนวดเนี่ย